บางคนหมอเข้าใจว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายนะครับ ฝึกเท่าที่เราจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วกันเนาะว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นนักเทนนิส เราอาจจะไม่ได้เป็นนักวิ่งนักเพาะกายอะไรขนาดนั้นท่าแรกก็คงอาจจะเป็นท่า squat ครับ ชื่อท่า box squat นะครับ box squat box ที่แปลว่ากล่อง ก็คือ squat แบบนั่งลงบนกล่องแล้วก็ลุกยืนขึ้น ท่าที่สองอาจจะเป็นท่า deadlift ครับ มันคือท่าก้มเก็บของโดยที่เข่างอไม่เยอะให้เข่างอแค่นิดหน่อย เน้นเป็นการพับสะโพกเนี่ยแหละ ท่าที่สามที่หมออยากจะให้ฝึกเลยก็คือเป็นท่า plank แล้วกัน ซึ่ง plank เนี่ยครับจริงๆไม่ได้มีแค่ plank แบบคว่ำหน้าลง จริงๆมันจะมีท่า plank แบบ side plank คือ plank ด้านข้างด้วย ท่าที่สี่ท่า overhead press คือการยกของขึ้นเหนือหัวเนี่ยแหละนะครับ และสุดท้ายแล้วถ้าเป็นกล้ามเนื้ออกกล้ามเนื้อที่มันทั่วตัวเนาะก็อาจจะเป็นท่าวิดพื้นเนี่ยแหละนะครับ คนแก่ก็วิดพื้นได้นะ แต่วิดพื้นนี่คือเราก็วิดพื้นง่ายๆก่อน วิดพื้นกับขอบโต๊ะหรือว่าวิดพื้นกับกำแพง นะครับ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล